สวัสดีครับเดชาชาครับ และนี่รายการโชว์ห่วยนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้และเรื่องราวต่างๆ ของบุคคลที่น่าสนใจครับ พร้อมทั้งช่วงต่างๆของรายการที่ให้ทั้งข้อคิดและกำลังใจ บางท่านนะครับอาจจะขาดกำลังใจในการดำเนินชีวิต และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ แต่ว่ากำลังใจเนี่ยมันก็สามารถที่จะหาได้อยู่อย่างแน่นอนครับ เพียงแค่เราพบกับตัวอย่างดีๆ แล้วก็ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะรู้แล้วครับว่ารายการของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมีอะไรมาให้ดูบ้าง เราไปดูไฮไลท์กันเลยดีกว่าครับ
เคยถูก ไอ บี เอ็ม มองว่า <laughs> ก็แค่เด็ก ชายคนนั้นคือ บิลเกต
ความเข้มแข็งทางใจที่คุณครูพูดถึงเนี่ยครับมันหมายความว่ายังไงอะครับ
แดนไทยหรือแดนเป็นคนรอบรู้ ชอบอ่านหนังสือ ช่างคิด
การประดิษฐ์เนี่ยผมก็ไปประกวดมาจาก โครงการรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
เขาเคยถูกเพื่อนมองว่าสกปรก บ้าคอมพิวเตอร์ และถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดี เคยถูก ไอ บี เอ็ม มองว่า <laughs> ก็แค่เด็ก ชายคนนั้นคือ บิลเกต ผู้ก่อตั้ง Microsoft ครับ แต่เดิมเนี่ยก็คงไม่มีใครคาดว่าชายหนุ่มที่เรียนหนังสือไม่จบเช่นเขา จะสามารถสร้างนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ จนอาจกล่าวได้อย่างเต็มปากเลยนะครับ ว่าตัวเขาเนี่ยแหละมีส่วนสำคัญในการสร้างอารยธรรมของมนุษยชาติ ผู้คนในอนาคตเนี่ยจะต้องกล่าวถึงตัวเขาไปอีกนานแสนนานเลยล่ะครับ
ครับนี่คือช่วงโชว์ภูมินะครับเป็นช่วงที่สองของรายการของเราครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในชีวิตนะครับ ส่วนกว่าที่พวกเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องผ่านอุปสรรคหรือมีปัญหาต้องเจอทั้งความทุกข์ความสุขความเศร้า หรือว่าความกังวลใจอะไรเนี่ยในชีวิตมามากนะครับ เราไปติดตามเรื่องราวของเขาเลยดีกว่าครับ รับรองเลยว่าน่าสนใจแน่ๆเขารออยู่แล้วครับ
การประดิษฐ์เนี่ยผมก็ไปประกวดมาจาก โครงการรางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เอาสิ่งประดิษฐ์ก็คือสเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์เข้าไปประดิษฐ์แต่ครั้งนั้นนี่สเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์เนี่ยก็คือยังเป็นเรื่องแปลกเรื่องใหม่ว่าเอ้ยสเก็ตบอร์ดจะติดเครื่องยนต์ยืนยังไงอะไรยังไง แล้วก็ชนะมา โดยได้ถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงรามาธิวาสราชนครินทร์ ก็คือความเป็นนักประดิษฐ์เนี่ยมัน ผมที่บ้านเนี่ยทั้งหมดคือเป็นช่างก็คือช่างซ่อมจักรยานเหมือนกับ สองพี่น้องตระกูลไลท์ ก็คือผมชอบอ่านหนังสือ อ่านหนังสือแล้วก็พออ่านหนังสือเสร็จปุ๊บก็จะคิดค้นกลับมานั่งเขียน นั่งเขียนดรออิ่งเป็น เป็นนักประดิษฐ์โดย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 ความรู้สึกด้วยแล้วก็การเรียกเรียนสายที่ตัวเองชอบด้วยก็เป็นวิศวกรรมเครื่องกล ที่เป็นจุดที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จแล้วคนที่อยู่ในชีวิตเราพ่อแม่เรานี่อันดับหนึ่งครับเขาต้องเชื่อถือว่า อืมเขาเรียนมาด้านนี้เขาประดิษฐ์ของขายได้ ตอนนั้นวิกฤตมากคือทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องคิดก่อนแล้วว่าเราจับรายได้ และก็ อะไรทำเงินได้ดีที่สุด เราไม่ยึดถือว่าไลฟ์สไตล์หรือว่า look มันค่อนข้าง low class หรือว่าไม่ไม่เป็นตัวตนเรานะแต่ว่า ต้องทำถ้าได้เงิน และก็ต้องทำที่มันสามารถทำแฟรนไชส์ได้ ตอนนั้นลุงขายไก่ย่างอยู่ก็คือ เรามองออกแล้วว่าเนี่ยไก่ย่างเนี่ยจะทำให้เป็นแฟรนไชส์ได้ด้วย แล้วก็ขายเลี้ยงชีพเราได้ด้วยถ้าเหลือจากขายไก่ย่างเราก็เหลือมาทานที่บ้านได้ด้วยผมก็เริ่มตัวไก่ย่างนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้เรารอดจากตรงนี้ตอนนั้นวิกฤตซับไพรม์ของสหรัฐก็เข้ามาเยอะเหมือนกันก็คือ ก็คือ เศรษฐกิจหรือว่าเงินอะไรต่างๆค่าครองชีพอะไรต่างๆคนเขาก็ไม่ไม่ค่อยใช้จ่ายสเก็ตบอร์ดก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้ตลอด อาจจะขายได้เดือนหนึ่งคันหนึ่ง เราก็ได้ไม่ได้กำไรที่จะเลี้ยงชีพแล้ว แล้วก็เริ่มคิดค้นสูตรไก่ย่างว่าผสมหมักอะไรยังไง คือถ้าถามว่า นักประดิษฐ์คนอื่นเนี่ย เขาจะเดินเส้นทางแบบผมไหม น้อยมาก เหมือนเราอยากเล่นกีตาร์เล่นให้เก่งเราฝึกทุกวันแต่เราไม่มีจุดแสดงออก ไม่มีจุดขายเราไม่มีวง คืออย่ามุ่งเน้นว่าเราจะต้องฝึกกีตาร์หรือแม้กระทั่งตัวตนผมไม่ใช่มุ่งเน้นที่จะสร้างแต่สเก็ตบอร์ด แต่เรามีมุมมองที่กว้าง คิดใหม่แล้วก็อย่ายึดติดจนมากเกินไป อะไรที่เป็นรายได้และก็เป็นสิ่งประดิษฐ์นิดๆอย่างมุมมองด้านผมคือเป็นสิ่งประดิษฐ์นิดๆแต่ก็ยังเป็นรายได้มันจะทำให้ตัวเรารอดจาก ความเป็นนักประดิษฐ์จนสุดโต่ง การค้าขายในอันดับหนึ่ง ถ้าเป็นนักประดิษฐ์เป็นนักประดิษฐ์ด้วยเป็น นักค้าขายด้วยเราไม่ใช่ เก่งขนาดโทมัสอันวาเอดิสันจะต้องมีบริษัทเข้ามาซื้อตัวคุณ ความที่ว่า เรายังไม่ได้เกิดยังไม่ได้ขายสิทธิบัตรยังไม่ได้ ทำการตลาดกับสิทธิบัตรเรา เรายังไม่มีการตลาดที่สูงเราก็อย่าไปมุ่งเน้นมากแล้วก็ทำด้านอื่นโดยรวมให้ดีที่สุดเลี้ยงตัวเราเองได้
ครับเราจะต้องไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคในชีวิตครับ ต่อให้เราจะต้องเจอกับสิ่งที่เรียกว่าห่วยแตกก็ตามครับ <laughs> ต้องขอโทษทีนะครับที่อุทานประโยคนี้ออกไปแต่เชื่อครับว่าในชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ยจะต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ และล้มลุกคลุกคลานในชีวิตของเรานะครับแต่เราทำไมครับเราก็จะต้องสู้ต่อไปครับสู้อย่างมีความหวังสู้อย่างมีจินตนาการเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของเราจนได้นั่นเองครับ